หัดดูมั่งเดโถ
ดูไม่เป็น
โง่ สรุปไอ้ copper เนี่ยมันช่วยเหี้ยอะไรได้มั้งเนี่ยเอาไว้แค่ล่อฟ้าอย่างเดียวเลยนะ
ทำเด็ก
เฮ้ยรอฟ้ามันอาจจะมีดีก็ได้นะใครจะรู้
ดีดีเหี้ยอะไรตั้งก่อนก็มีไอ้ตัวกระดูกเหี้ยอะไรเต็มเลย
ทำเด็กมาทำกันนะ
พร้อมม้าด้วยสัตว์ ขี่พยศไปเลย
มา
กบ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 
ม้ากระดูกกันเหรอ
อ้าวอ้าว
อุ้ยถ่าน
ทำเด็กเลยดีนะก็
ถ่านถ่าน
ไม่หานะ
พอดีผมเป็นคนเอาถ่าน
เธอเหนื่อยไหม
กำขี้ดีกว่ากำตด
ที่ต้องทนกับคนไม่เอา มึงไม่เอาถ่านมึงเอาไฟแช็กก็ได้นะ จะเอาไม้ขีดอะไรเงี้ย
เพื่อใครอ่ะ
คุยคนเดียว
เพื่อ งำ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  คุยคนเดียวก็เป็นว่ะเอาเรื่องนะ
เอาอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ฝนตกไอ้เหี้ย
เรียกว่าไม่เต็ม
เป็นตัวผีเกิด ดูเขาทับกู
ฝนตกแดดออกตกวันพ่อมันก็
เฮ้ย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 
อะไรวะเหล็กโคตรน้อยเลยคนคนนี้ดูดิ
ทำไมฝนตกแดดมันต้องออกวะ
เด็กน้อยแล้วไงอ่ะกูปล้นพวกมึงได้แล้วกัน
ปล้นเลย กูไม่มีเหี้ยให้ปล้นหรอก
กูสร้างป้าอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เด็กสร้างป้าเด้
ไอ้เหี้ย เป็นรู้ทำมาหากิน
สร้างป้าสบายกินดีนะ
เออ
วะ
ช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อน
หรือเพื่อภาระให้เพื่อนๆ
ไม่ไหวแล้วเหรออะไรเนี่ย
เดี๋ยวพอไม่มีเด็กก็มาขอไอ้สัตว์
ๆแบบเพื่อนมาโอ้โห
ไอ้น็อปไม่มีเหี้ยอะไรแล้วนะสำรวจหมดแล้วอะ
มีบ้านพร้อม
หาที่อื่นนะ
เออก็ขุดลงไปลงไปเลยไง ไปข้างป่า
เฮ้ย เฮ้ยน็อปเสียงเปลี่ยนไม่ใช่แล้วอย่างนี้
ข้างป่า
เออเห็นไหม
โควิดชัดๆเฮ้ย
บอกแล้วเสียงเขามัน
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่ดีนะน็อป
ไปข้างป่าลงไปอ่ะอะไรอยู่
เอ้ย ผีเข้าเหรอ
ตกฝนตก
เดี๋ยวฝนตกอ๋อ
โอ้โย
สิบสามฝันเปียก
อืม
ถ้าทำสมจริงว่ะ
เหี้ยแล้วสิบสามพันเปียก
อ่ะเรียนอันนี้เรียนจริง
no ไปไปไป
สิบสามฝันเปียก กูฝันเปียกทุกวันอ่ะ
โอ้แค่นี้
โอ้ยที่นี่สร้างใหญ่จังวะ สร้างแบบอลังการงานสร้าง
คนเรามันก็ต้องมีการแปลงเปลี่ยน เอ้ย
อ๋อ
กูส่งผิดกูส่งผิดไอ้เหี้ย กูส่ง กูส่งไอเดียนับไปเยอะ มึง
ฮะ
กูกูตกห้อง
เกมนะ ลืม
กูส่งกูส่งเกมเข้าไปอ่ะ
พวกเพื่อนน่าจะงง
รีบลบเลยอ่ะ อยากเล่นเกมไหมครับกับกูไหมล่ะ
อีโง่
ไม่มีใครอยากเล่น
มันไหลอ่ะ
จริงไอ้เหี้ยมาห้องเราไม่มีใครอยากเล่นนะมึงลองชวนเล่นเคาน์เตอร์หรือ Valorant ดิ
วอลเอ้ยคอ
มาดิมาดิ
เคาน์เตอร์ยิ่งยิ่งไม่มีใครอยากเล่น
Valorant อย่างเงี้ย
เออวอลโลอ่ะ
แต่ถ้ากูชวนเล่นเกมบอลนะไอ้มันจะมีสองตัวที่จะเล่นกับกูก็คือไอ้เคียบอลกับไอ้
ไอบอล
ไอ้บอลกับไอ้อะไรนะ ไอ้เคียนนท์
โควิด โควิด
แค่สองคนอ่ะ
บอลโควิดบอลเป็นโควิด
จะเรียก
เออรู้แล้วมึงต้องพูดไกลไมค์ก็ได้ไอ้ห่าพูดซะน่ากลัว
<laughs>
บอลเป็นโควิดนะ
อ๋อลืมไปต้องเผาอันนี้ก่อนนี่หว่า
นอนไอ้เหี้ยนอนไม่ต้องเผาเหี้ยอะไรแล้วนอนไอ้สัตว์ฝนตกไอ้เหี้ย
นอนต้นไม้เปล่า
ดีลิเชียส ดีลิเชียสไม่ใช่อีเดียส
เย้เช้าเช้าประยุทธ์
แต่มันทำให้กูอยู่ดีอ่ะ
วันเช้าประยุทธ์แล้วนี่หว่า
เช้าตู่ แก้ให้แก้ให้
ชาร์เตอร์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 
อุ้ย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 สเกลสเกล
เช้าประยุทธ์
สเกลโอเคนั่นไง
สลิมมีหลายรูปแบบ
สเกลไอ้
รูปแบบที่หนึ่งก็คือการข้างชาติแบบสัส
เออดีกว่านะ เออเออเออ
ๆข้างจนสามารถฆ่าตัวตายได้
แต่ไม่มีแมวนี่สิโอ้ เลย
เสียงน้องแม่งเปลี่ยนไป
เรามีไรอยู่ดูเราเราเรา โตชมีไรอยู่ดูโตโชโตชมี
ตาย เสียงเนี่ยอันนี้ล่ะ
ว่าเป็นมาที่ไมค์แล้วแหละ
อืม
บางทีก็ไปห้องน้ำบางทีก็ บางทีก็เอเลี่ยน
เอเลี่ยน บางทีก็มีพายุ
<laughs>
ไปกันไหนวะไอ้เหี้ย
ไต้ฝุ่น
นี่ไงเอเลี่ยนไอ้เหี้ยไม่ใช่เอเลี่ยนแล้วคนแก่ไอ้ไอ้เถ่าไอ้สัสไอ้เหี้ยเถ่า เด็กที่สนามบอล
ไม่เข้าอ่ะ
เด็กที่สนามบอลกูชอบเรียกไอ้เหี้ย แต่กูไม่ถือสามันเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยแต่มันเป็นปหนึ่งอยู่เลย แต่เก่งไอ้เหี้ย
แม่ง
โอ้
ชอบเรียกกูไอ้เถ่า
โคตรเหี้ยแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูกูกำลังซ้อมบอลอยู่กำลังแบบบอมบอมร่างกายไอ้เถ่าทำอะไรอ่ะพี่เถ่าทำอะไรพี่เถ่าพ่อกูนะเหี้ยจะเรียกกูเถ่าหรือกูจะเรียกกูว่าพี่
ประคำน้อย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมาขี่น้อยสัตว์
เฮ้ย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  ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เกินเกิน
ทำไมมันต้องเปรียบเทียบเรากับขำน้อยวะบางทีน้อย
เออ
มันไม่มีอ่ะ
เปิดขึ้นมาแม่งบักใหญ่ไอชิบ
ทำอะไรนะครับ
โอ้ เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะฤทธิ์พ่อมันแรง
เนี่ยมึงว่าพวกแบบปิโกนี่แม่งไก่ตั้งแต่เกิดป่ะ
มึงก็เอาอะไรมาพูด สงสัยอะไรไม่สงสัยนะ
เออไอ้เชี่ยมึงเคยดูหนังโป๊ปะล่ะไอ้นิโกแม่งโคตรใหญ่อ่ะ
เออ
เหมือนพวกคนดำอ่ะแล้วมีเชื่อว่าดิตอนเด็กมันจะขนาดไหนวะ โตมาได้ขนาดเนี้ยไอ้ที่ ว่าแบบ วิจุกอ่ะ
เชี่ย
ไม่ออกไม่เข้าเลย
บางทีวิ่งอาจจะร้องไห้อ่ะ แบบเดินเดินเดินออกจากสตูขาถ่างอย่างเงี้ย
โอ้
แบบโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
พูดที่อะไรมึงเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูอยากพวก
ถ้าถามเยอะแยะ
มึงดูอย่างพวกพวกกะหรี่พัทยาดิเหี้ยโดนแต่ฝรั่งทั้งวัน
มีคำถามที่อะไรไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยว่าป่านนี้แม่งน่าจะแบบว่าโอ้โห เคยเห็นสไปเดอร์แมนถ่างขาอย่างนั้น พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์
ต้องถามอย่างเงี้ย พอตะโกนลงไปได้ยินเป็นเหวเลยใช่ปะเสียงสะท้อนอ่ะสวัสดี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 เลยดีเลยปะ ไก่
โคตรเหี้ยเลยพี่โก้
บานเกินบานเกิน
โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ย
เหี้ย
คิดอะไรไม่คิด
แม่น้องเอาพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วทุกคนต่อเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอเลี่ยนอะไรกันไอ้สัตว์ สวัสดีชาวโลก
เหี้ย
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีครับสวัสดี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 
สวัสดีชาวโลกเฮ้ยอาจารย์เขาเช็คชื่อยังวะ
เออ
สวัสดีครับ เหรอ
ไม่รู้ดิไม่มีใครฟังเลย
ว่าเช็คไปแล้วหลายตัวแล้ว
ที่เพิ่งเข้ามาน่ะพิมพ์ชื่อมาตรงกล่องข้อความได้เลย พิมพ์ชื่อเข้ามาพิมพ์ชื่อมาตรงกล่องข้อความได้เลย พานุสรณ์มา
อ๋อเขาให้เขียนข้อความไปเลย
โอเค อ่าครูเพชร มาครับ พัฒน์
เช็คชื่อไปแล้ว
โอเครัชนะ รัชนะ
เขาเช็คเลยพวกมึงไปแล้วด้วย
ยังไม่มารังสุนันท์